คณะสงฆ์วัดธาตุพระอารามหลวง ซึ่ง ได้ออกทำกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสังคมโดยวิธีการช่วยเหลือ อุทกภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ตั้งแต่น้ำท่วมมาในคณะสงฆ์วัดธาตุพระอารามหลวงในนามของคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น ได้ ลงพื้นที่กับญาติโยมผู้ใจบุญญาติโยมผู้มีจิตอาสาในการที่จะ ช่วยเหลือน้ำท่วมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคมาตั้งแต่โน้นอำเภอโคกโพชัยอำเภอพะยืนอำเภอบ้านแฮดอำเภอเมืองอำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งถือว่าเป็นถามว่าเป็นหน้าที่อย่างไร หน้าที่ของคณะสงฆ์เนี่ยมันมีงานหลักสำคัญอยู่6ด้าน ด้านหนึ่งใน6ก็คือเรื่องของงานสาธารณสงเคราะห์ งานสาธารณสงเคราะห์ก็คือการสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเกิด ภัยพิบัติต่างๆตอนนี้เนี่ยญาติโยมเจอเรื่องของอุทกภัย ก็ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน้ำท่วมขังใช้เวลาเป็นบางแห่งอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะน้ำถึงจะเรียกว่า เข้าสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยญาติโยมมากันจำนวนหนึ่งแล้วก็มีพระสงฆ์สามเณรจากวัดธาตุเดินทางลงพื้นที่ร่วมกับญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลเพื่อที่จะแจกข้าวกล่องบ้าง ทำเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคบ้างอันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมสร้างสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมท่านใดอยากจะมีความสุขจิตใจสดชื่นด้วยกันก็คือมาร่วมทำบุญ มาร่วมทำกิจกรรมช่วยเหลือน้ำท่วมในคราวครั้งนี้ความสุขก็เกิดจากการให้จิตใจที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจที่จิตที่คิดจะให้จะมีความสุขกว่าจิตที่คิดจะรับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องเณรตัวเล็กๆพระอาจารย์จากวัดธาตุพระอารามหลวงรวมทั้งโยมผู้ใจบุญผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลก็มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมทุกภาคส่วนที่ได้เป็นกำลังใจต่อกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังใจเนี่ยส่วนสำคัญยิ่งในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันเวลาประสบอุทกภัยน้ำท่วมเช่นนี้เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมสาธุชนผู้ให้การสนับสนุนให้การอุปถัมภ์และที่สำคัญก็คือ ขอบคุณขอบใจน้องสามเณรพระสงฆ์สามเณรวัดธาตุพระอารามหลวง โรงเรียนวิเวกธรรมประสิทธิวิทยาในนามคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นขออนุโมทนาขอบคุณขอจงมีความสุขปลื้มใจเต็มใจในบุญในกุศลทุกทุกท่านขอเจริญพร